เอาแนะนำตัวกันหน่อยน้องชาย
เนี่ยครับโจเซฟจิมรอนครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่โจเซฟ
สี่สองครับ
สี่สองตอนนี้ผ่านแล้วนะ
ครับ
ซ้อมอยู่กับจิตเมืองนนท์เหมือนเดิม
ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ประมาณร้อยเจ็ดสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆครับ
หกสิบหกหกสิบเจ็ด
ว่า ว่าเช้ามาเกินเล็กน้อยไม่รู้ว่าเกินเล็กน้อย หรือไปวิ่งมา
ครับไปวิ่งมาครับ
ได้นะ ล่าสุดผลงานเราเป็นไง
ก็ล่าสุดแพ้มรดกเพชรครับ
ที่ไหนที่นี่เหรอ
ที่สารคามครับ
สารคามแล้วก่อนหน้านั้นอีกไฟต์เป็นไงผลงาน
เสมอจรวดศึกครับ
แล้วอีกไฟต์หนึ่งอะ
ชนะกุหลาบขาว
ชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งร้อยสี่สองหมดเลยร้อยสี่เอ็ด
สิบสอง
สี่สองนะ ร่างกงร่างกายวันนี้เข้าที่เข้าทาง
ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบหกหกสิบเจ็ด
ปีนี้อายุ
สิบแปดครับ
อ่ะเป็นอ่าเป็นคนจากประเทศนู้นนะนะเอาฝากแฟนคลับพูดไทย ฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้คู่เอกด้วย
ก็ฝากเชียร์ด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชาย ขอให้โชคดีครับผม
นะครับผมพรพิทักษ์สอยตรงปราจีนครับ
พอพิทักษ์สจต้มวันจีนวันนี้พิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบสองครับ
ร้อยสี่สิบสองวันเช้ามาเกินไม่เท่าไหร่
จุดห้าครับ
ตอนนี้ผ่านแล้วนะเราซ้อมอยู่ที่ไหนอะ
แสงมรกตครับ
โอ้โหครูบางครูซ้อมเพียบไปดิ
ครับ
แล้วทีนี้มาเจอกับไอ้โจเซฟเราเคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
ปกติเขาขึ้นรายการไหมร้อยเท่าไหร่ร้อยสี่เอ็ดไหม
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบโอ้ขยับมาสองปอนด์เลยเหรอแต่ร้อยสี่สองนี่เราเคยชกไหม
ไม่เคยครับ
โอ้อย่างนี้มันก็เสียเปรียบ ทีต่อทีเราก็ถือว่าเสียเปรียบเยอะนะเราสูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยแปดสาม
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
หกเจ็ดหกแปดครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเจ็ดย่างสิบแปดครับ
ผลงานล่าสุดชกไว้ที่ไหนอะ
ลาดเนินครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้จอมโหดครับ
แพ้จอมโหดวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามหกครับ
ร้อยสามหกวันนี้ขึ้นมาร้อยสี่สองเลยแล้วก่อนหน้านี้สองไฟต์เป็นไงผลงานเรา
ครับ ชนะเพชรเสถูแล้วก็เสมอลุงตามครับ
ชนะหนึ่งครั้งเสมอหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งวันนี้เจอร้อยสี่สองเจอเจ้าภาพด้วยนะ เหนื่อยหน่อยอะนะ แต่ว่าเราได้คิดว่าเราสูงกว่าเขาไหมสูงกว่านะ เอาละเราอ่าลูกหลานจากจังหวัด
วนครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ของเรา
หกแปดครับ
หกแปดนะเอาฝากให้ครับเชื่อนะครับ
ฝากพี่น้องแฟนมวยช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเค ขอบคุณมากโชคดีน้องชายผม.